สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในเกมหนอนยักษ์สุดโหดนะครับนะที่แย่งกันกินอาหารนะครับที่คราวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ค่อนข้างที่จะสนุกกว่าเดิมนะครับเพราะว่าคราวนี้มันมีหลายโหมดมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด deathmatch โหมดเอาตัวรอดโหมดแบบโอ้โห battle royale นะครับนะจะมีวงบีบเข้ามาเรื่อยๆนะครับให้เราสู้กันเองนะครับนะนี่เห็นไหมใครอยู่นอกวงก็จะโดนบีบนะครับนะ ซึ่งคราวนี้มันเจ๋งกว่าเดิมเยอะเลยนะครับนะโอเคตอนนี้ ทุกคนจะเบียดเสียดกันมากขึ้นนะครับนะแล้วตอนนี้ผมจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้โอ้โหจะไม่มีแต่คนมีตัวเหลืองๆวะเนี่ยนะครับนะเฮ้ยกิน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 นี่ชนหน้าแม่มเลยเป็นไงล่ะโดนเต็มๆนะครับนะโอ้โหตอนนี้นะครับผม 80,000 อันดับที่1นะครับนะ ผมว่าคราวนี้มันเป็นเวอร์ชั่นที่เจ๋งกว่าเดิมเยอะเลยนะครับนะในการเล่นคราวนี้นี่กิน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 โอ้โหใครไปแตกนอกวงมาเนี่ยใครแตกนอกวงมาเนี่ยเอาดิตายมึงตายมึงตายมึงตายไอ้นี่มึงตาย ไม่มีทางเลือกเว้ยเอาดิไปแล้วพวกเราอุ้ยนี่หางใครหางกูเหรอแล้วในคราวนี้นะผมบอกเลยนะครับว่าเกมสนุกขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพราะว่าคราวนี้มันมีวงบีบเราสามารถ พลิก เกมไปอย่างอื่นก็ได้นะครับนะเพื่อทำให้เกมมันน่าดึงดูดขึ้นนะครับดูนี่ดูไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่มันจะต้องตายอย่างแน่นอนนะครับนะถ้ามันไม่เหยียบวงนะครับมาผมบอกเลยมันเดี้ยงม่องเท่งแน่นะคะโอเคเอาล่ะจังหวะนี้ผมขอมุดมุดอุ้ยนี่ถ้าผมมีโล่นะครับผมบอกเลยผมเดินชนใครก็ได้นะครับตะกี้นะฮะเอาล่ะผมขอออกมาจากตรงโซนอันตรายก่อนนะฮะตอนนี้วงโอ้โหแคบมากนะครับนะไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่มึงต้องโดนนี่ต้องโดนบีบต้องโดนบีบเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย วงบีบอีกแล้ววงบีบแล้ว1-0วงบีบแล้วพวกเอาล่ะต่อมาเราต้องทำการดันทางคนอื่นไว้นะครับนะซึ่งตอนนี้โอ้โห แต่ละคนนะครับนะเริ่มกินหางตัวเองนะครับต้องระวังตัวนะครับนะโอเคเอาล่ะจังหวะนี้กินเข้าไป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 เฮ้ยกินเข้าไป ใครได้โดนเส้นตีนี่ตายเลยนะครับนะโอ้โหนี่ไอ้ม่วงเสร็จผมนะครับเจอผมอ้อมไว้นะครับนะเอาไอ้นี่ก็ตายอีกนะครับเสร็จผมอีกดิเสร็จผมอีกดิโอ้ด้านล่างตายเพียบเลยด้านล่างตายเพียบเลยอ้อมมันไว้อ้อมมันไว้ชนะเว้ยโอ้โหพวกมันทำไมมันชนกันตายเองวะไม่เข้าใจนะครับนะ <laughs> โอเคตาแรกก็สนุกแล้วนะครับนะสำหรับเกมนี้มันชื่อเกมอะไรวะโวฮันนะครับนะ Worm Hunt ดิพูดผิดโวอะไรล่ะนะฮะโอเคก็นะครับเป็นภาษาไทยด้วยนะครับเกมนี้น่าจะมีเล่นในโทรศัพท์หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันตอนนี้ผมเล่นในคอมนะครับเล่นในแอปซึ่งเกมนี้มันดีกว่า Wormate อย่างแน่นอนนะครับนะ อันนี้ไม่ได้โปรโมทนะก็คือไม่ได้มีใครจ้างให้เล่นนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้มันสนุกเองนะฮะซึ่งตัวเกมนะครับก็จะมีถึง3โหมดนะครับนะมีโหมดแบบว่าโหมดไม่มีแบบสิ้นสุดเวลาหรือว่าโหมดแบบจับเวลาก็จะเป็นแบบตะกี้นะครับโหมดแบบ Battle Royale นะครับมาวงก็จะบีบเรื่อยๆส่วนโหมดไม่มีสิ้นสุดเวลาก็จะเหมือน Wormate ธรรมดาแหละฮะที่แบบว่ากินกันไปเรื่อยๆกินกันไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าใครจะตัวใหญ่ก็ ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วต่อมาอันที่3ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับนะความคลั่งไคล้พลอยอ่ะคืออะไรเก็บพลอยให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับนะโอเคลองเล่นดูดินะ โอเคเก็บพลอยใช่ไหมให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เดี๋ยวฉันจะเก็บให้ดูโว้ยโอ้โหแสดงว่าด่านนี้มีอ๋อนี่ไงมีจำกัดเวลานะครับนะโอเคเข้าใจแล้วนะครับนะโอเคเกมนี้เรายังเป็นที่หนึ่งง่ายอยู่นะครับผมบอกก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างคนน่าจะยังเล่นน้อยอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเอาล่ะต่อมาผมจะลองจัดการเจ้า ตัวใหญ่นี่เลยนะครับพี่บึกนะครับนะเอาละอ้อมไปหาพี่บึกเลยอ้อมไปหาพี่บึกพี่บึกมาดิโอ้อะไรวะเนี่ยซานต้าโดนโจมตีนะครับนะอะไรซานต้าเดี๋ยวอ้อมซานต้าฆ่าโชว์เลยนะครับนะเดี๋ยวฆ่าซานต้าโชว์โอ้มันจะอ้อมฉันช่วยด้วยไอ้หมอนี่มันจะอ้อมฉันเอาละอ้อมตูดแม่มเลยอ้อมตูดแม่มเลยนี่โอ้มันจะอ้อมฉันมันจะอ้อมฉันมันจะอ้อมฉันเอาละผมได้เกาะแล้วชนอะไรก็พังนะครับตูมตูมชนอะไรก็ตายชนอะไรก็ตายอ้าวนี่เป็นไงล่ะเต็ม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 ผมได้เกาะนะครับนะเกาะนี่สามารถเดินทะลุได้ทุกตัวนะครับนะส่วนคนอื่นถ้าคนอื่นเดินมาชนเราก็ตายนะครับนะแต่เราเดินทะลุคนอื่นได้นะครับเจ๋งไหมล่ะนะครับนะเอาล่ะต่อมานะครับผมจะลองฆ่าไอ้ที่หนึ่งดูนะครับนะใครที่เป็นที่หนึ่งมันจะมี มงกุฎนะครับนะครอบอยู่บนหัวนะฮะซึ่งก็บอกเลยว่ามันจะต้องเสร็จผมแหละไอ้หมอนี่อู้จะเสร็จฉันอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไอ้ตูดหมึกแกคิดผิดซะแล้วฉันนี่แหละจะอ้อมแก ชนกูจริงๆด้วยอ้าวตายสองนะครับนะเรียบร้อย กดซื้อเกิดใหม่ได้นะครับนะ15พอยเหรอนะครับนะโอเคไม่ซื้อเว้ยอ่ะโอเคเกมก็จะประมาณนี้แหละนะครับนะต่อมาเราสามารถแต่งชุดตัวละครได้ไหมอ๋อนี่แต่งชุดตัวละครให้หนอนแล้วก็เพิ่มความไวได้ด้วยนะครับเพิ่ม skill ได้ด้วยนะฮะเพิ่มความคล่องแคล่วของ worm เราได้นะครับนะเพิ่มการดูดนะครับเพิ่มคะแนนที่ได้ทั้งหมดนะครับนะอ๋อ โอ้โหถ้าเราอัปเกรดตัวเรามันก็เจ๋งนะเนี่ยนะครับนะ ยิ่งอัพเยอะเรายิ่งโหดนะครับนะเลเวลเยอะเนี่ยดูดินะครับดูดินะครับอันนี้นินจา นักแข่งเพิ่มความเร็วของ worm เราอันนี้เพิ่มได้ถึง5ระดับเลยนะครับนะแสดงว่าจะเร็วมากเลยนะเนี่ยนะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเยอะเลยอันนี้ไอไฟนะครับนะโอ้โหความเร็วเพิ่มได้เป็น10เลยนะครับโอ้โหตัวจริงจะเร็วขนาดไหนวะเนี่ยนะฮะก็นั่นแหละนะครับตาม skill เลยตัวละครฟรีก็ต้องเพิ่มตามเลเวลไปนะฮะ แต่ตอนนี้ผมขอกลับมาโหมด Battle Royale นะครับนะโหมดวงบีบนะฮะโอเคเอาละฉันจะเป็นที่หนึ่งในตอนนี้ไปก่อนไม่มีใครสามารถแซงฉันได้ตะกี้ฉันก็ที่หนึ่งนะเว้ยและตอนนี้นะครับตัวผมโคตรใหญ่เลยนะครับตอนนี้ผมเจอน้องเวนสเดย์ด้วยว่ะเวนสเดย์เป็นงูว่ะนะครับนะเอาเลยเว้ยเวนสเดย์โดดไปดิเต็มๆเลยนะครับนะมาม้วนอะไรตรงแถวพี่นะน้องนะครับนะพี่เป็นเด็กเว้นมาก่อนนะเว้ยโย่และนี่คือเสียงของเด็กวัดนะเว้ย แหม เฮ้ยไอหมอนี่ไอหมอนี่ไอหมอนี่ตัวละครอัพมาเหรอซื้อมาปะเนี่ยนะครับนะอ้อมแม่งเลยอ้อมมันเลยอ้อมมันเลยนะครับนะดูสิมันจะเป็นยังไงนะครับนะโดนวงบีบเว้ยเดี๋ยวโอ้ยเกือบแล้วกูนะครับนะโอ้โว้พระเจ้าช่วยโว้โว้อะไรวะเนี่ยโอ้ตัดหน้าตัดหน้าไม่ให้ใครได้กินส่วนแบ่งนะครับนะ เก็บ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 กินให้หมดเลยนะครับไอหมอนี่มึงไม่ต้องออกไปไหนกูไม่ให้มึงออกช่วยด้วยครับไอ้นี่มันไม่ให้ผมออกครับช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย สงสารมันว่ะ นะครับนะโอเค ผมก็ชอบเลยครับที่มีวงบีบเนี่ยมันสนุกกว่าเดิมเยอะๆมากๆเลยนะครับนะนี่กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปไอหมอดิมึงลายต่อไปโอ้อ้าวอะไรวะเนี่ยกูอยู่ของกูเฉยๆนะครับนะ อยู่ดีกูก็ตายนะครับนะเอาละตอนนี้ข้าคือพระราชาคอยเว้ยพระราชาคอยจะคุมอำนาจตรงนี้ไม่มีใครหยุดยั้งข้าได้ <laughs> จะมีใครล่ะ ตอนนี้คะแนนผมแม่งดำโดเลยนะครับนะนำแบบนำไกลเกินนะครับนะกิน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 โอ้โหทำไมเกมนี้มันเล่นง่ายกว่า Wormate เยอะเลยนะฮะมาลุ้นกันนะครับว่าอีกตาหนึ่งผมจะได้ที่หนึ่งอีกหรือเปล่านะฮะนะโอ้บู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 ไอ้นี่มันจะล้มผมว่ะมันจะล้มพระราชาว่ะอะไรล้มอะไรล้มอะไรล้มอะไรเดี๋ยวไอ้สีเขียวนี่สีเขียวบอกอู้พี่ครับพี่กินผมไม่ทันหรอกครับอย่างนั้นเหรอเฮ้อแกคิดว่าเฮ้อแกมาที่นี่ได้เดี๋ยวไม่ผ่านฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้อแกเสร็จฉันแล้วไอ้หนูหมายความว่าไงครับพี่หมายความว่าแกโดนอ้อมยังไงล่ะไอ้เบลือกเฮ้อเดี๋ยวสักพักวงก็จะบีบเฮ้อชิบหายแล้วเฮ้อติดกับดักไอ้ข่อยว่านะครับนะเจะเจะอ้าวโดนแล้วโดนแล้วโดนวงบีบแล้วไอ้นี่บนวงบีบแล้วเอ้าไอ้นี่ทำไมอยู่ดีมาแตกกูล่ะนะครับนะอยู่ของมันเฉยๆนะครับอยู่ดีก็มาแตกผมนะครับนะเอาละเฮ้ยจะเฮ้ยเกือบโดนแล้วกูเอาแล้วชนกันแตกอีกแล้วนะครับพวกนี้ชนกันแตกอีกแล้วโอ้กูชนมั่วเลยนะครับเกมนี้โอ้โหชนกันนาวนะครับเกมนี้เอาละไอ้นี่ลายต่อไปนะครับนะเดี๋ยวเถอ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 ะเฮ้ยวงบีบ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 ไอสัตว์วงบีบวงบีบต้องรีบเข้านอกวงก่อนนะครับนะโอเคไม่งั้นเดี๋ยวซวยนะครับนะโอ้ชิบหายละชิบหายละไอ้นั่นแม่งอ้อมผมว่ะไอ้นั่นแม่งอ้อมเอ้าไอ้นั่นอยู่ดีก็แตกนะครับมาโอ้โหเดินเล่นอยู่ดีก็แตกนะครับมาตอนนี้ ข้าเป็นตัวเดียวที่อายุถึง 200,000 เกือบถึง 200,000นี่พูดผิดข้าจะไม่แตกใครทั้งสิ้นบอกไว้ก่อนว่าข้านั้นตัวโคตรใหญ่เลยคุมอาณาเขตไว้นะครับนะอย่าให้มันได้อ้อมมานะครับนะอ้อมไว้อ้อมไว้ให้หมดนะครับนะนี่เรียบร้อยโอ้โหชนะอีกแล้วนะครับนะเฮ้อเกมนี้สนุกดีนะผมว่าผมชอบมากกว่า Mermaid อีกนะครับนะโอเคเอาละนะครับโอ้โหที่1 2ตาติดอาจจะเป็นเพราะว่า1ผมเล่นกับบอท2ผมเล่นกับคนที่อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะเพราะ Mermaid เนี่ยผมได้ที่1แค่ครั้งเดียวในชีวิตเองนะฮะ เฮ้ยเอาละต่อมาเก็บคิวไป2ตัวนะลองเล่นโหมดใหม่ดูซิโหมดแบบว่าไม่มีสิ้นสุดเวลาดูนะครับนะคราวนี้วัดกัน เลยนะครับนะว่าใครจะอยู่เหนือกว่าใครนะครับนะโอ้โหตอนนี้อันดับที่1เกือบจะถึงล้านแล้วนะครับผมจะตามทันไหมวะเนี่ยผมว่าผมน่าจะตามทันนะเพราะว่าตอนที่วงบีบก่อนหน้านี้ผมนี่คือแบบเดี๋ยวจะจัดการอันนี้ให้ดูนะดูนะเดี๋ยวมันจะตัดหน้าผมนะผมจะใช้ความโลภของมันนะครับดูซิมันจะตัดหน้าผมไหมหรือว่าผมจะตัดหน้ามันก่อน1 2 นี่อุ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อ้าวทำไมผมฆ่ามันไม่ได้นี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อยผลงานผมเองครับผลงานผมเองผมงานผมเองผมงานผมเองโอ้โห20,000 20,000โอ้โหแป๊บเดียวขึ้นไป30,000นะครับนะโอ้โห ที่หนึ่งคงไม่ใช่เรื่องยากแล้วสินะ ทำไมอยู่ดีผมมีบาเรียว่าผมไม่เข้าใจว่ะคืออะไรมันกันอะไรวะโอ้จ้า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  กูแตก โอเคตะกี้ฉันไม่ตายเว้ยเกิดใหม่แล้วเว้ยดีนะมีซื้อเกิดนี่ไงเป็นไงล่ะโดนเต็มๆเลยเสร็จไปดิดูไอ้หมอดิโอ้ขอแย่งกินหน่อยนะไอ้หนู ไอ้หนูมึงว่านี่ตัดหน้าแม่มเลยตัดหน้าแม่มเลยมันต้องเป็นของฉันสิไอ้บ้านะครับนะบังอาจนะครับแป๊บเดียวกระโดดไป50,000แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะจัดการไอ้หมอนี่นะครับนะบังอาจมาแย่งของวัยรุ่นเหรอรู้จักวัยรุ่นเปล่า วัยรุ่นข้างวัดอ่ะรู้จักเปล่าวัยรุ่นข้างวัดอะไรวะเดี๋ยวแกได้รู้เอ้าอะไรวะมันบอกว่าขอตัวตายดีกว่าขอฆ่าตัวตายดีกว่าโอ้โหถ้ารู้ว่าไอ้ข่อยจะอ้อมนะครับเฮ้ยเดี๋ยวใครแม่งเดินชนมาวะไอ้งูตัวไหนมันเดินชนมาวะมันขับรถไม่ดูตามมาตาเรือยังไงวะเนี่ยนะครับนะโอ้โหดูแต่ละคนดินะครับนะแป๊บเดียวเนี่ยผมว่าที่หนึ่งคงไม่ใช่เรื่อง ยากแล้วนะครับนะถ้าจะเอาให้ได้ถึง1 ล้านเนี่ย เพราะว่ามันใช้เวลาแบบ หมูตู้มากเลยนะครับนะเอาละไอ้หมอนี่นะครับนะเดี๋ยวผมจะขุนให้มันอ้วนก่อนนะครับนะแล้วค่อยอ้อมฆ่ามันนะฮะเพราะว่ามันไม่รู้นะครับว่ามันกำลังเจอกับดักสุดโหดอยู่นะครับเรียบร้อยเต็มๆไหมล่ะอะไรของมันวะเนี่ยนะครับไอ้หนอนพวกนี้เดี๋ยวมันจะเดสมอลเล่อีกตัวหนึ่งนี่นี่โอ้โหทำไมเกมมันเล่นง่ายจังเลยวะนี่กูเล่นอยู่กับบอทหรือเปล่าวะเนี่ยไม่น่าจะใช่นะไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าบอทมันก็เก่งอยู่นะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ไว้ใจ AI ไม่ได้นะครับนะ ไม่รู้แม่งไปถึงไหนต่อไหนแล้วกิ๊ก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 ตู้มชนอีกแล้วครับกิ๊ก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 โอ้โห เกินตู้มกูตาย ให้กลับไปเล่นโหมด Battle Royale ดีกว่านะครับนะโหมดวงบีบนะครับนะสนุกกว่ากันเยอะนะครับนะนี่ผมต้องอยู่ในถิ่นของผมต้องเป็นแบบนี้ดิถิ่นของผมเนี่ยแป๊บเดียวที่หนึ่งเว้ยเอาดิเอาดิตัดหน้าทุกคนตัดให้หมดแล้วทำไมอยู่ดีผมมี barrier วะผมไม่เข้าใจว่ะตอนที่พุ่งไปอย่างเงี้ยทำไมมันรู้สึกว่ามันเหมือนป้องกันให้ช่วงแรกนะครับนะผมไม่เข้าใจอันนี้ยังงงๆอยู่นะครับ เห็นไหมเห็นไหมเอาหน้าชนกันอย่างเงี้ยเนี่ย ผมไม่ตายนะผมงงว่ะนะครับนะนี่เรียบร้อยคราวนี้ไม่มีการแล้วต่อไปไอ้นี่บอกโอ้ช่วยด้วยคอย ติดมุมเลยไหมล่ะตายไปดิมีใครอีกเปล่ามีใครอีกเปล่ากูตาย กูโดนเล่นเฮ้ยตะกี้ท่านผู้ชมครับผมขอเกิดใหม่ก่อนนะครับนะตะกี้ผม <laughs> พากเร็วไปหน่อยนะครับนะผมยอมซื้อเพชรเลยนะครับนะเพื่อที่จะเล่นต่อนะครับนะเอาละผมจะจัดการไอ้หมอนี่ก่อนไอ้หมอนี่บอกโอ้ช่วยด้วย ไอ้หมอนี่แม่งรอดมาได้ไงวะนะครับนะเอาแตกนะครับนะอยู่ดีก็แตกนะครับนะ เอาดิเก็บ อะไรวะเนี่ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยออกจากวงนี้แล้วเข้า ไอ้นี่แม่งอ้อมว่ะไอ้นี่มันอ้อมว่ะไอ้นี่มันอ้อมว่ะมันอ้อมปิดว่ะมันฉลาดว่ะมันฉลาดว่ะมันจะเล่นผมว่ะมันจะเล่นผมว่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้โล่แล้ว ทำไมเหลืองกับเหลืองเหลืองชนเหลืองไม่ได้เหรอหรือว่ามันเป็นการป้องกันแบบเหลืองชนเหลืองวะใช่หรือเปล่านะครับนะเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของเรานะครับก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วตอนนี้ผมพยายามจะ บีบไอ้หมอนั่นนะครับนะให้มันสั้นลงนะครับนะไอ้นี่บอกโอ้กูตัวใหญ่เท่ามึงเลยนะเราเผ่าพันธุ์เดียวกันนะพวกไอ้คอยนะครับนะเอาละตอนนี้มันอ้อมแล้วมันอ้อมแล้วมันต้องเสร็จผมเพราะว่าผมคือใจเกเร ไอ้มึงจะให้กูไปไหมเนี่ยนะครับนะโอ้โหเสียวมากเสียวมากไอ้นี่มึงเสร็จกูไอ้เวนอมไอ้เวนอมเอ้า ยังไง เพชนะนะครับได้ที่4นะฮะโอ้โหปะโถโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับในการเล่นเกมWorm Hunt นะครับนะเกมหนอนสุดเจ๋งนะครับที่มี activity ใหม่ๆให้เราเล่นนะครับนะไม่ว่าจะเป็นโหมด Battle Royale หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็ skill ใหม่ในการโอ้โหหลบหลีกศัตรูเดินทะลุผ่านศัตรูได้อย่างเงี้ยเจ๋งมากเลยนะครับโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปเท่านี้แหละนะครับนะโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ